ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ สิบสาม นะครับ กรกฎาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขที่ผมได้มาเมื่อวานนะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ ก็เข้าโต๊ดนะครับ เมื่อวานนะครับ เข้าโต๊ดในรอบเฉพาะกิจนะครับ ให้ไป ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ เลขที่ออก ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับ แอดมินให้เด่นหนึ่งนะครับ สายรูดก็จะเข้า หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เจาะให้อยู่นะครับ หนึ่งห้า นะครับ ก็ได้สองเด้งสามเด้งนะครับ เมื่อวานนะครับ ได้เฮนะครับ กับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาวันนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับ เด่นสี่รูดสี่นะครับ สำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับ สำหรับเจาะนะครับก็จะมีสี่สองนะครับ สี่หนึ่งนะครับ สี่ศูนย์นะครับ แล้วก็สี่เจ็ดนะครับสำหรับชุดเจาะก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับ สำหรับชุดฟันนะครับ ฟันก็จะอยู่ที่สามกับศูนย์นะครับ เด่นเด่นสามก็จะมีสามหนึ่งนะครับ แล้วก็สามสองนะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์แปด นะครับ สำหรับตัวเลขชุดฟันสามนะครับ ก็มีสามคู่นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลเมื่อวานไม่มาเลยนะครับ วันนี้ก็จะกันให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะกันสี่สี่นะครับ สามสาม แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ เป็นตัวกันนะครับ ชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับแนวทางชุดสามตัวนะครับ วันนี้ก็ขอให้เข้าโต๊ดอีกนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขชุดสามตัวนะครับ เด่นๆนะครับ ก็จะมี สามสี่สองนะครับ ตัวเด่นนะครับ แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับไม่จำเป็นนะครับก็อย่าออกไปที่ไหนนะครับที่คนพลุกพล่านนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะนะครับแอดมินก็เป็นห่วงนะครับรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ